สวัสดีครับวันนี้นะครับ <coughs> วันที่ 13 เดือน 7 นะครับ วันอาทิตย์ครับ อากาศ ผันแปรนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ <coughs> ก็ได้พระมานะครับ เป็นพระย่อยๆนะครับ ก็มีเครื่องรางอยู่1ชิ้นนะครับ ได้แบ่งมาจากพี่เก่ง ลาดกระบังนะครับ แล้วก็มีกองย่อยๆอยู่นี่ นี่นะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆสนใจพระในไลฟ์นะครับ ก็สามารถสแกนบาร์โค้ดได้นะครับ บาร์โค้ดนี้นะครับ เพื่อที่จะทักมาหาผมนะครับ เพื่อที่จะเช่าพระในไลฟ์นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ อะไรมาบ้างนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ได้มาวันนี้ก็มีนี่เลย สร้อย นี่ผมใช้มือจับมือถือเลยนะครับภาพจะสั่นไปสั่นมานิดนึง สร้อยนะครับ เครื่องราง นะครับ เป็นขอหมีนะครับ ขอหมี ขอหมีนะครับ จานเต็มตัวนี้ เป็นของหลวงปู่เรืองนะครับ หลวงปู่เรืองนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานนะครับ เป็นขอหมีนะครับ แล้วก็ เป็นกอช้างนะครับ อันนี้เป็นกอช้างสร้อยนะครับ สร้อยเป็นกอช้างนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ของหลวงพ่อปานนะครับ แต่เป็นของหลวงปู่เรืองนะครับ ลูกศิษย์ของ หลวงพ่อปานนะครับ เป็นขอหมี ได้มาพร้อมสร้อยอย่างนี้เลยนะครับ ที่ตัว ขอหมีนะครับ ก็จะมีการจานยันเต็มองค์เลยนะครับ จานเต็มเลย ขยายให้ดูนะครับ ก็ได้พระ มาชุดหนึ่งนะครับวันนี้พระย่อยๆนะครับ หากสนใจพระในไลฟ์นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาใน LINE ID ได้นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็มีเหรียญนะครับพระแก้วมรกต มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ1เหรียญนะครับ เป็นพระพิธีนะครับ แล้วก็มี ครบชุดเลย3ฤดู ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าเป็นพระพิธีที่ดีนะครับ เป็นพระพิธีนะครับที่ดีมาก มีครบ3ฤดูเลยนะครับ มีครบเลย นี่ผม ใช้มือจับมือถือนะครับภาพเลยสั่นไปสั่นมานะครับ แล้วก็มีพระป่าเลไลนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดช่วงนี้นะครับราคาอาจจะนิ่งๆนะครับ แต่ก็มีบางรุ่นนะครับที่เซียนเขาก็แอบเก็บอยู่นะครับ แล้วก็เป็นพระชุดย่อยๆนะครับ พระชุดย่อยๆที่ได้มาวันนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับทั้งใหม่และก็เก่า อย่างนี้นะครับผมก็ไปวางตลาดนัดพระเครื่องนะครับ องค์ละ50องค์ละ100นะครับ นี่ก็ สร้อยผงยานะครับของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ เป็นสร้อยเนื้อผงยานะครับ ได้มา2เส้น นะครับ บางไลฟ์ ขายกัน 400-500 ถึง 1,000 เลยนะครับ สร้อยเนื้อผงยา แล้วก็มี ยาท่านสวนนะครับ อุบลราชธานีนะครับ พระชุดนี้นะครับผมก็ไปวางขายองค์ละ50องค์ละ100นะครับ ขายไม่แพงนะครับ แต่ว่าเป็นหน้าพระบ้านนะครับ เป็นหน้าพระบ้านนะครับ ไม่แพง พระดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีราคาที่สูงนะครับ อยู่ที่เราศรัทธาด้วยนะครับ ช่วงนี้กระแสพระ เรื่องพระนี่ ค่อนข้างจะแย่นะครับช่วงนี้ก็ เป็นที่ตัวบุคคลนะครับ เป็นที่ตัวบุคคล ตะกรุดบางดอกนี่ผมก็ไม่ทราบที่นะครับว่ามาจากที่ไหน อย่างดอกนี้นะครับผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกัน ว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากชอบ พระเครื่องในคลิปนี้นะครับ หรือจะทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ที่ไลน์ ID นี้นะครับ ที่ไลน์ ID นี้นะครับจะเป็นไลน์ส่วนตัวผมนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับพระใน YouTube ช่องของผมนะครับทั้งหมด สามารถทักสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ